พรีวิวก่อนเกมทีมชาติไทยปะทะเนเธอร์แลนด์ 2 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้รู้กันและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรความพร้อมของทีมชาติไทยมีมากแค่ไหนวันนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า VNL นะครับเดินทางมาถึงสนามที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพรุ่งนี้ครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆของทีมชาติไทยนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราจะเจอกับกังหันสีส้มครับเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่เราแพ้ทางพอสมควรนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับไปเริ่มที่สถิติกันก่อนเนี่ยแหมต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเจอกัน 5 นัดเนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์ชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับและส่วนใหญ่จะเป็น 3-0 เซตด้วยนะครับแต่โอ๊คจะให้ติงตรงนี้ไว้ครับเพราะเราเจอกันเนี่ยล่าสุดนะครับปี 2021 ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับชุดนั้นครับเป็นชุดเฉพาะกิจนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นของเราเนี่ยติดโควิดทำให้ต้องดึงชุดเฉพาะกิจไปเล่นแทนนะชุด7เซียนตอนนั้นก็ไม่ได้ซ้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นครับการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆก็ยังไม่เคยเจอกันนะยังไม่เคยเจอกันเพราะฉะนั้นมองว่าทิ้งสถิติไปให้หมดครับแล้วพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มกันนะครับส่วนในเรื่องของความพร้อมของทีมชาติไทยครับต้องบอกแบบนี้ว่าโค้ชด่วนเนี่ยก่อนหน้านี้มีการให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะมีผู้เล่นบางคนที่ความฟิตเนี่ยอาจจะยังไม่เต็ม 100% นะครับแต่ว่าโอ๊กว่าบทสัมภาษณ์นั้นก็ผ่านมาประมาณวัน2วันแล้วโอ๊กเชื่อว่าพรุ่งนี้นักกีฬาทุกคนน่าจะมีความฟิตที่ดีแล้วก็ใกล้เคียงจะสมบูรณ์ 100% แล้วครับส่วนในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับทีมชาติไทยก็โชคดีตรงนี้ครับที่มาเล่นในบ้านแล้วก็มีทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในการดูแลร่างกายเข้ามาช่วยในการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับซึ่งตรงนี้โอ๊กมองว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับส่วนหน้าของเนเธอร์แลนด์ครับเขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับในสนามนี้นะครับนิก้าเดลอฟมาแน่นอนนะครับแล้วคนที่โอ๊กว่าน่าจับตามองเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือทางด้านของเมอริโนวานะครับก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจับตามองเป็นหัวเสาอายุน้อยนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนครับที่น่าจับตามองพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับเทียบผลงานกันสักนิดนึงครับทีมชาติไทยกับเนเธอร์แลนด์ต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะว่าเนเธอร์แลนด์พวกเขาก็ชนะเพียงแค่2เท่านั้นนะทีมชาติไทยก็ชนะเพียงแค่2เท่ากันเพราะฉะนั้นครับในเรื่องอันดับของตารางคะแนนเนี่ยเนเธอร์แลนด์12ทีมชาติไทย13เนี่ยไม่ห่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแมตช์พรุ่งนี้จึงเป็นแมตช์สำคัญมากๆครับใครชนะก็จะกุมความได้เปรียบมากๆเลยครับก็คือแซงแน่ๆแหละแล้วก็จะไปลุ้นกันเอาครับว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ที่10หรือ11จะขึ้นไปถึงไหมเดี๋ยวต้องดูผลการแข่งขันของคู่อื่นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่าทีมชาติไทยต้องชนะให้ได้เป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นการเปิดหัวสนามในบ้านเราด้วยครับถ้าเราชนะได้ปุ๊บเนี่ยโอ๊กมองว่าแมตช์อื่นๆการเจอตุรกีการเจอญี่ปุ่นการเจอบราซิลเนี่ยเราจะผ่อนคลายได้มากขึ้นครับซึ่งโอ๊กมองว่าพรุ่งนี้ สำคัญมากๆ และโอ๊คก็เชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันครับ และเมื่อไหร่ครับคิดเห็นอย่างไรก็บ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันครับดูไปแล้วไปแล้วเกอร์บรรยายเหมือนเดิมถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเจอกันตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ